เป็นหนึ่งเกมที่ผมประสบปัญหาโดนเพื่อนบิดหนักมาก จากแรกๆเล่นกันสัปดาห์ละประมาณ 3-4 ครั้ง วันละ 2-3 ชั่วโมง ก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นสัปดาห์ 1-2 ครั้ง วันละ 1-2 ชั่วโมง จากนั้นก็กลายเป็นสัปดาห์ละ 1 ครั้ง วันละไม่ถึงชั่วโมง พร้อมกับปิดท้ายด้วยการที่ทั้งสัปดาห์เพื่อนแม่งไม่โผล่มาเลยทำให้กว่าที่ผมจะเล่นเกมนี้จบได้ก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้ว คือผมก็พยายามจะเข้าใจเพื่อนนะ งานมหาลัยมันเยอะ แต่ว่าไงมึงมีเวลาไปลอยกระทงไปร้านเหล้าไปเล่นบอร์ดเกม แล้วก็ไปเที่ยวบ้านคนอื่นได้วะ What the fuck ช่างเถอะเอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็เล่นจบเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวมารอฟังกันนะ ว่าภาคต่อของเกม Souls ที่สามารถใช้ปืนได้ มันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่ากับ Remnant 2 20 ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก ประตูที่เชื่อมโยงไปยังโลกของ The Root ได้ถูกปิดตัวลง แต่ว่าก็ยังมี The Root อีกมากมายที่อาศัยอยู่บนโลกทำให้มนุษยชาติก็ยังคงต้องพยายามเอาตัวรอดกันต่อไป เราจะได้รับบทเป็นนักเดินทางที่กำลังมุ่งหน้าไปที่วอร์ด 13 สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด และมีทรัพยากรได้ใช้เหลือเฟือ ซึ่งในระหว่างการเดินทางตัวของเรากับเพื่อนก็ได้พลาดท่าให้กับ The Root ทำให้เกือบตาย แต่ก็ยังถือว่าโชคดี เพราะได้มีคนจากวอร์ด 13 โผล่เข้ามาช่วยเราซะก่อนทำให้เรากับคนกลุ่มนี้ตัดสินใจออกเดินทางไปวอร์ด 13 ด้วยกัน โดยหลังจากที่เรามาถึงวอร์ด 13 แล้วเนี่ย ก็ได้เกิดปัญหาใหม่ขึ้น นั่นก็คือ World Stone อุปกรณ์ที่ใช้ในการเดินทางข้ามโลกที่ควรจะพังไปแล้ว สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง พร้อมกับที่มันดูดเพื่อนเราเข้าไปในนั้น เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ World Stone เพื่อตามไปช่วยเพื่อนกลับมาให้ได้ แต่ใครจะไปคิดแล้วว่าจากภารกิจช่วยเหลือเพื่อนมันดันเปลี่ยนกลายเป็นภารกิจกอบกู้โลกซะงั้น ซึ่งนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้นั่นเอง ในส่วนของความน่าสนใจ ผมพูดตามตรงเลย ช่วงแรกๆผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของมันทำออกมาให้ธรรมดามากๆ ถึงมันจะสานต่อมาจากภาคที่แล้ว แต่ว่าความน่าดึงดูดเนี่ยมันค่อนข้างน้อย มันเป็นเนื้อเรื่องที่เน้นน้ำไม่เน้นเนื้อ หรือพูดได้ง่ายทำมาเพื่อให้เรามีเหตุผลในการไปยิง monster แค่นั้น แต่ว่าหลังจากผ่านไปประมาณ 10-20% ของเกม ความน่าสนใจของมันก็จะเริ่มค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ เช่น lore ของเรื่องราวปริศนาต่างๆ หรือไม่ก็อดีตของตัวละครทำให้จากตอนแรกที่ผมเกือบหลับกลายเป็นว่าผมค่อนข้างสนุกไปกับมันเลย และยังไม่หมดแค่นั้นนะ สถานที่ที่เราได้ไป ไม่ว่าจะเป็นในตัวเมือง ดาวเอเลี่ยน หรือว่าปราสาททุกที่จะเต็มไปด้วยปริศนา แล้วก็เรื่องราวที่มีความน่าค้นหาเป็นอย่างมาก ยิ่งเราออกสำรวจหรือว่าพูดคุยกับ NPC มากเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งเข้าใจเรื่องราวของสถานที่อันนั้น ช่วยทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อในระหว่างการผจญภัยเลย แต่ว่าข้อเสียใหญ่ของมันเนี่ยคือเนื้อเรื่องมันเข้าถึงยากเนื่องจากหลายๆปัจจัย 1. คือเกมนี้มันเป็นภาคต่อของ Remnant from the Ash และ Remnant from the Ash มันก็คือภาคต่อของเกม Chronos Before the Ash นั่นทำให้ถ้าเกิดคุณไม่เคยเสพเรื่องราวของ Remnant ภาค 1 หรือว่าเกม Chronos มาก่อน พอมาเล่นภาคเนี้ยหลายๆจุดคุณจะมีงงเลย เช่นตัวละครตัวนี้เป็นใคร Dreamer คืออะไร World Stone ทำงานยังไง อะไรประมาณเนี้ยมันจะมีคำถามอยู่ในหัวเราตลอดเวลา ซึ่งถึงแม้ว่าบางอย่างมันจะมีบอก แต่ว่าส่วนใหญ่คำตอบเหล่านี้มันจะไปอยู่ในเกมภาคก่อนๆ เพราะงั้นผมขอแนะนำนะว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะเสพเนื้อเรื่องของเกมนี้แบบเต็มอรรถรสคุณควรจะได้ Remnant ภาค 1หรือถ้าเป็นไปได้ก็เล่นทั้ง Remnant 1 แล้วก็ Chronos เลย แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ไหวจริงๆอยากเล่นภาค 2 ก่อนเดี๋ยวนี้ที่นี่ตอนนี้ งั้นก็เล่นภาค 2 ก่อน แล้วพอเล่นจบแล้วค่อยไปเสพภาคเก่าๆก็ไม่เสียหาย กับอีกปัจจัยหนึ่งที่หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ก็คือเกมเนี้ยมันเน้นการเล่าเรื่องแบบเกม Souls คือเราจำเป็นที่จะต้องออกสำรวจให้มากๆ แล้วก็ตีความเรื่องราวในบางจุดแล้วก็คือเกมมันแทบไม่บอกอะไรเราตรงๆเลยทำให้ผู้เล่นที่เกลียดการตีความเกลียดการออกสำรวจชอบเรื่องราวแบบตรงๆ ก็อาจจะไม่ค่อยโอเค และปัจจัยอย่างสุดท้ายนะ คือมันสุ่ม ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดยาวๆอีกทีใน gameplay แต่เป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบบรอบเดียว จบแล้วจบเลย ไม่กลับมาเล่นแล้ว ถ้าเป็นงั้นน่ะ คุณก็ยังไม่สามารถเข้าถึงเกมนี้ได้อย่างถ่องแท้ เพราะว่าเนื้อหาในบางจุดคุณจำเป็นต้องวนกลับมาเล่นซ้ำก่อน ถึงจะสามารถเข้าใจมันได้ นี่แหละครับ3ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกมนี้มันแอบเข้าถึงยาก แต่ถ้าคุณสามารถเข้าถึงมันได้ คุณก็จะสนุกแล้วก็ enjoy กับมันได้ยันจบเกม Remnant 2 ก็คือเกมแนว Action RPG Soulslike โดยหลังจากผ่านช่วงต้นไปได้ ตัวเกมนั้นก็จับเรามาอยู่ในแผนที่ขนาดย่อม พร้อมกับเปิดโอกาสให้เราออกสำรวจเต็มที่ คุณจะเอาเวลาไปฟาร์มทรัพยากร ฆ่าศัตรู ตะลุย dungeon รับ quest เสริม หรืออะไรก็แล้วแต่ เชิญเลย ตัวเกมไม่ได้บีบบังคับให้คุณต้องรีบไปทำ quest หลักขนาดนั้นหรือก็คือเกมมันก็อิงระบบมาจากภาคแรกนั่นแหละครับทั้ง dungeon ที่เต็มไปด้วยของให้เราเข้าไปเก็บ มีบอสลับให้เราสู้ ศัตรูในระหว่างทางที่มากันโคตรเยอะ อาวุธที่มีความหลากหลาย อะไรพวกเนี้ย คือถ้าเกิดคุณเคยเล่นภาคแรกมาก่อนนะมาเล่นภาคนี้เขาก็จะเป็นทันที ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่ามันแย่แต่อย่างใดนะ ด้วยความที่ในภาคแรกระบบต่างๆ มันก็สนุกอยู่แล้ว พอมาเล่นภาคนี้มันก็ยังคงสนุกเหมือนเดิม และแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ของเก่า ของใหม่มันก็มี งั้นต่อมามาพูดถึงระบบต่างๆภายในเกมนี้กัน เริ่มจาก item basic กันก่อน นั่นก็คือปืนภายในเกม คือปืนในเกมเนี้ยมันมีค่อนข้างหลากหลาย ทั้ง SMG ปืนลูกซอง ปืนกล ปืน snipe โดยสามารถหาได้ผ่านการออกสำรวจ หรือไม่ก็ฆ่าบอส และแต่ละปืนเนี่ยผู้เล่นก็ยังสามารถใส่ mod พิเศษได้ เช่นนำมายิงออกมาเป็นกระสุนไฟ ให้โล่เพื่อน ระเบิดศัตรู สร้างเกราะป้องกัน อะไรประมาณเนี้ยขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคน แถมบางปืนมันก็จะมี mod พิเศษเป็นของตัวเองที่เราไม่สามารถถอดได้ทำให้ปืนแต่ละกระบอกมีความน่าเล่น ซึ่งในส่วนของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของ mod แต่อย่างใด แต่มันคือเรื่องของการ downgrade คือคุณเคยประสบปัญหาอัปเกรดปืนนี้ไปเยอะๆแล้วเริ่มรู้สึกเบื่ออยากลองใช้ปืนอื่น แต่ว่าไม่มีแร่กับเงินในการอัปเกรดหรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหานั้นคุณก็สามารถกด downgrade เพื่อเอาทรัพยากรกับเงินที่เราใช้อัปเกรดปืนนี้ไปคืนมาได้ อาจจะไม่ได้คืนครบ 100% นะ ถ้าที่สังเกตเนี่ยเราจะได้คืนมาประมาณ 40-50% ซึ่งแค่นี้มันก็มากพอที่จะทำให้เราสามารถอัปเกรดปืนกระบอกใหม่ได้แล้วทำให้ระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่ดีเอามากๆสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ปืนที่หลากหลาย แต่ว่าข้อควรระวังคือคุณต้องมั่นใจนะว่าปืนที่คุณ downgrade ไปคุณจะไม่กลับไปใช้มันอีกรอบ เพราะมันจะเป็นอะไรที่ดูงี่เง่ามากอุตส่าห์ downgrade ปืนนี้ไปอัปเกรดอีกปืนหนึ่งแต่อยู่ดีๆอยากกลับมาใช้ปืนนี้อีกรอบก็ downgrade ปืนที่ใช้อยู่กลับไปอัพปืนเดิมและอย่างที่บอกของที่เราได้คืนมาจากการ downgrade มันไม่ได้ 100% ทำให้ผลที่ออกมาคือมันไม่ได้ต่างอะไรกับการที่คุณเอาทรัพยากรไปผ่านเล่นเลย เพราะงั้นถึงแม้ว่าระบบ downgrade มันจะดี แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้บ่อยเกินไปยังไงเราก็ขาดทุนเนี่ยผมแนะนำว่าให้การ downgrade เป็นทางเลือกสุดท้ายดีกว่า ถ้าคุณยังมีเงินกับทรัพยากรเหลือก็ใช้ไปเถอะครับ ยังไม่ต้อง downgrade หรอก เออใช่ผมก็ลืมบอกไปเลย ในเกมเนี้ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าเงินอยู่ ซึ่งค่าเงินเราสามารถใช้ในการอัปเกรดปืนกับซื้อของต่างๆได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับว่าถ้าเกิดเราตายแล้วเงินที่เราสะสมมาจะหายไหมหรือว่าทรัพยากรอย่างแรกที่ใช้ในการอัปเกรดมันจะหายหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าข้อเสียของการตายมีเพียงอย่างเดียว คือเราต้องเดินใหม่ แค่นั้นไม่มีการแร่หายหรือว่าเงินหายสบายใจได้ เรียกว่าเป็นเกมแนว Soulslike ที่ค่อนข้างปราณีกับผู้เล่น เรื่องที่ 2 คือเรื่องของ skill ติดตัวหรือที่ผมพูดได้ง่ายมันก็คือ perk ซึ่งในส่วนนี้มันคือระบบที่จะมาแทนการอัพค่า status ของเกม Souls เพราะในเกม Remnant เงินสามารถใช้ได้แค่ซื้อของกับอัปเกรดอาวุธเท่านั้น ไม่สามารถนำมาอัพค่า status ตัวละครได้แต่อย่างใด ถ้าคุณต้องการเพิ่ม status คุณต้องมีแต้ม skill point ที่สามารถหาได้ผ่านการเก็บตามฉาก หรือไม่ก็สู้กับบอส อันนี้ค่อนข้างน่าเสียดาย เพราะในภาคแรกอะเราจะได้รับ skill point ผ่านการฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆ ฆ่าศัตรูประเภทบอสทำภารกิจต่างๆ หรือไม่ก็เก็บตามฉาก แต่ในภาคนี้เหลือแค่การเก็บตามฉากกับฆ่าบอส ก็นั่นแหละนะ น่าเสียดายพอสมควร กับอีกอย่างที่ผมเสียดายไม่แพ้กัน ก็คือมันจะไม่มี status จากการกระทำของผู้เล่นอีกต่อไปแล้ว เช่นในภาคแรก ถ้าคุณชุบเพื่อนบ่อย คุณก็จะได้รับ status ในการชุบเพื่อนไวมา หรือถ้าเกิดว่าเรากระโดดข้ามหน้าต่างบ่อยๆ แล้วก็จะได้รับ status ที่ช่วยทำให้ปีนไวขึ้น อะไรประมาณนั้น แต่ในเกมภาคนี้มันไม่มีแล้ว status ต่างๆ จะได้ผ่านการทำภารกิจกับการฆ่าบอสเท่านั้น เท่ากับว่าถ้าคุณเล่นกับเพื่อน status ของทุกคนก็จะเหมือนกัน ต่างแค่ว่าแต่ละคนจะอัพอะไรนำซึ่งมันน่าเสียดายแล้วก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของ Level Class โดยส่วนนี้นั้นมันจะคล้ายกับเกม RPG ทั่วไป คือยิ่งเราฆ่าศัตรูมากเท่าไหร่ คลาสของเราก็จะมีเลเวลที่สูงขึ้น และยิ่งเลเวลสูง เราก็จะได้รับ skill แบบใหม่รวมถึง passive ติดตัวแบบใหม่ทำให้ตัวของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แถมระบบเนี้ยมันก็ไม่ได้บังคับให้คุณต้องใช้คลาสใดคลาสหนึ่งตั้งแต่ต้นไปยันจบ ถ้าคุณรู้สึกเบื่อหรือว่าเลเวลคลาสของคุณมันเต็มแล้วคุณก็สามารถกดเปลี่ยนคลาสได้ตลอดเวลา ถ้าคุณมีคลาสนั้นนะ เพราะคลาสต่างๆ มันไม่ได้โผล่มาให้คุณสามารถเปลี่ยนได้เลย แต่คุณจำเป็นต้องหามัน หรือไม่ก็ใช้เงินเพื่อซื้อคลาสนั้นมา ถึงสามารถเปลี่ยนใช้งานได้ เลขอย่างเราสามารถใส่คลาสหลักกับคลาสรองได้ จะให้คลาสหลักเป็นสาย summon ให้คลาสรองเป็นสาย buff หรือจะให้คลาสหลักเป็นสาย buff เพื่อน คลาสรองเป็นคลาส heal เพื่อน อะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลย เรื่องต่อมาคือเรื่องของยา จากตอนแรกที่เราจะมีแค่ยารูปแบบเดียว คือยาที่ใช้ปุ๊บก็หิวปั๊บ พอคุณเล่นไปสักพัก หรือว่าออกสำรวจให้มากๆ คุณก็จะได้เจอเข้ากับยารูปแบบใหม่ เช่นยาที่เมื่อใช้จะค่อยๆ regen เลือดทีละนิด ยาที่จะเป็นการให้โล่ตัวละคร หรือว่ายาที่จะทำให้เราสามารถใช้ stamina ได้ไม่จำกัด อะไรประมาณนี้คือมันมีความหลากหลายมาก แถมยาทุกอันและยังสามารถใส่ mod เพิ่มเติมได้ทำให้ยามีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีก เช่นยาดั้งเดิมที่แค่ heal ปกติ แล้วก็อาจจะใส่ mod เพิ่ม defense เพิ่มค่า stamina หรือว่าเพิ่ม damage ปืนอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยก็ได้ทำให้พอใช้ยาเราก็จะได้ buff เพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งระบบที่ดีและค่อนข้างแปลกใหม่ และเรื่องต่อมามาพูดถึงตัวชูโรงของเกมนี้กันดีกว่า นั่นก็คือระบบ Replay Value หรือการวนกลับมาเล่นซ้ำ จริงๆในส่วนเนี้ยภาคแรกมันก็มีเหมือนกัน แค่ภาคแรกการวนกลับมาเล่นซ้ำมันไม่ได้เห็นผลเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเกมภาคเนี้ยมันเห็นผลแบบชัดเจนเอามากๆ เพราะการวนกลับมาเล่นซ้ำตัวเกมนั้นจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ทั้งทางเดินของที่มัน drop ศัตรูที่เราจะได้เจอ อาวุธที่เราจะได้รับ quest เสริมที่เราจะได้ทำและแน่นอนว่ารวมถึงเนื้อเรื่องที่เราจะได้ด้วย คือมันจะเปลี่ยนหลายอย่างมากๆอ่ะทำให้เหมือนคนเล่นได้รับประสบการณ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดี แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะผมคาดหวังกับระบบนี้มากเกินไปหน่อย เพราะผู้สร้างเขาเคยโม้เอาไว้ว่าผู้เล่น 5 คนที่เล่นเกมนี้ประสบการณ์ที่ได้รับไม่เหมือนกันเลยสักคน ผมเลยคิดว่าเกมเนี้ยถ้าต้องการจะเล่นแบบเคลียร์สมบูรณ์ครบถ้วนต้องเล่นสัก 5 รอบ ซึ่งผมเล่นไปประมาณ2รอบกว่าๆเกือบ 3 รอบได้ เล่นรอบ2อ่ะเจอของใหม่ประมาณ 40-50% รอบ3เนี่ยผมเล่น Adventure Mode ด้วย Adventure Mode มันก็คล้ายๆกับโหมดเนื้อเรื่องนั่นแหละ แต่ว่าเราสามารถเลือกเมืองที่เราต้องการได้เลย ซึ่งผมก็เล่น Adventure Mode ไป ของใหม่ที่ได้รับเหลือแค่ประมาณ 10-20% เนี่ยคือมันไม่ใช่ประสบการณ์ใหม่แกะกล่องแบบ 100% แน่นอนว่าดวงก็มีผล ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีคุณอาจจะได้รับประสบการณ์ใหม่แบบ 100% เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงซวยหน่อยคุณอาจจะได้รับประสบการณ์เดิม 3 รอบติด คือผมเซ็งตรงนี้นี่แหละ ตอนได้รับประสบการณ์ใหม่ มันสนุก มันน่าติดตาม อยากเล่นต่อ แต่พอผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเจอของเดิมเข้าไป โอ้โห กูแทบหลับ อย่างที่บอกระบบแบบมันไม่ได้แย่ แต่ผมอาจจะคาดหวังกับมันมากเกินไปหน่อย ก็เลยรู้สึกผิดหวัง แต่ถึงแม้ผมจะผิดหวัง ผมก็ขอแนะนำหน่อยแล้วกัน ว่าถ้าคุณต้องการจะรับประสบการณ์เกมนี้แบบเต็มอรรถรสคุณต้องเล่นให้จบขั้นต่ำคือ 2 รอบ อย่างน้อย 2 รอบอะโอเค เต็มอิ่มแล้ว ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็เชิญไม่ว่ากัน แต่ขั้นต่ำแน่ๆคือ 2 รอบ เรื่องต่อมามาพูดถึงเรื่องของศัตรูกัน คือด้วยความที่มันเป็นเกมแนว Souls นะทำให้ศัตรูภายในเกมเนี้ยมันจะมีความโหดใช้ได้ คือพวกมันจะมากันเยอะ ตีก็แรง แถมมีหลายประเภท ยังดีนะที่มันไม่ได้bullshit แบบในภาคแรก แบบศัตรูบุกมาเป็นร้อย ผู้เล่นแทบไปทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลย ในภาคนี้ไม่มีอะไรอย่างนั้นอีกแล้ว แต่ว่ายังไงศัตรูมันก็ยังมาเยอะและตีค่อนข้างแรง แม้ว่าคุณจะฟาร์มของมาเยอะเลเวลสูง แต่ว่าถ้าเกิดพลาดประมาทสักแต่ว่าจะเข้าไปยิงก็อาจจะเจ็บหนักได้เลย เพราะในเกมมันมีสิ่งหนึ่งที่ผู้สร้างเขาตัดทิ้งไป นั่นก็คือการอัปเกรดชุดเกราะ ในเกมภาคที่แล้วเราสามารถใช้เงินในการอัปเกรดปืนแล้วก็ชุดเกราะต่างๆ ได้ เพื่อให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้น และก็อึดขึ้น แต่พอเป็นภาคนี้แม่งตัดการอัปเกรดชุดทิ้งเฉยทำให้ผู้เล่นจะรู้สึกว่าตัวเองบอบบางตั้งแต่ต้นยันจบ เพราะงั้นการสู้กับศัตรูในเกมนี้คุณไม่ควรประมาทเด็ดขาด ยิ่งกับบอสนี่ยิ่งห้ามประมาทเลย ถึงแม้บอสบางตัวมันจะกระจอกมาก ยิงไม่กี่ทีตาย แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายตัวที่มันจะมี skill โหดๆแบบระเบิดทีเดียวเลือดเราหายหมด หรือว่าแม่งเสกลูกน้องมาโคตรเยอะอะไรประมาณเนี้ยทำให้ถ้าเกิดคุณสู้ไม่คิดหน้าคิดหลัง สักแต่ว่าจะเข้าไปยิงให้ได้ สู้เป็นชั่วโมงก็ไม่ผ่าน และไหนก็พูดถึงบอส อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือเงื่อนไขในการเอาชนะ คือในส่วนเนี้ยภาคแรกมันก็มี เช่นบอสบางตัวจะมีวิธีการชนะหลากหลายแบบมาก ถ้าเราฆ่าตรงๆ ของตอบแทนก็อาจจะเป็นอาวุธระยะประชิด แต่ถ้าเราฆ่าลูกน้องมันก่อน แล้วค่อยฆ่าบอสทีหลังเราก็อาจจะได้รับเป็น mod อาวุธมาแทน หรือถ้าเกิดว่าเราฆ่าทั้งบอสแล้วก็ลูกน้องในเวลาเดียวกัน แล้วก็อาจจะได้รับเป็นปืนใหม่ อะไรประมาณนั้นน่ะ คือในภาคแรกบอสจำพวกนี้จะมีค่อนข้างเยอะ แต่พอเป็นภาค 2เขาลดจำนวนบอสจำพวกนี้ลง ซึ่งบางคนอาจจะไม่โอเค แต่ส่วนตัวของผมโอเค เพราะการที่บอสมันไม่ได้มีเงื่อนไขเยอะในการเอาชนะ มันก็ช่วยทำให้ผมโฟกัสกับการต่อสู้ตรงหน้าได้ โดยที่ไม่ต้องคิดว่าควรจะชนะบอสโดยใช้วิธีไหนดี เรื่องต่อมามาพูดถึงฉากภายในเกมนี้กัน คือด้วยความที่ว่าตัวเอกของเราต้องผจญภัยไปหลายโลกทำให้ในระหว่างเล่นเราจะได้เสพบรรยากาศที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าที่ดูเงียบเหงา ดินแดนที่ดูรกร้าง เมืองที่ดูขนหัวลุก หรือว่าปราสาทที่ดูสวยงาม คือมันจะได้ค่อนข้างหลากหลายอารมณ์ และในฉากหนึ่งฉากมันก็จะมีทางสำรวจที่พาเราไปเจอกับไอเทมใหม่ๆ หรือไม่ก็ทางลับ ซึ่งบางทีแม่งก็ลับถึงขนาดที่ผมยังต้องอุทานว่ามึงอยากจะให้กูเจอไหมเนี่ย แถมด้วยความที่เกมมันมีระบบเรื่องของการกลับมาเล่นซ้ำทำให้การเล่นซ้ำบางทีควรจะได้เข้าไปยังสถานที่ใหม่ที่ในการเล่นรอบแรกไม่ได้ไป ซึ่งมันก็ช่วยทำให้ผมค่อนข้างตื่นตาตื่นใจกับฉากภายในเกม แต่ข้อเสียมันก็ยังคงเหมือนกับภาคที่แล้ว ก็คือบางจุดเนี่ยมันมีการเอาฉากเดิมมา reuse ใช้ใหม่ ถึงจะไม่ได้เยอะเท่าภาคที่แล้ว แต่มันก็ถือว่าน่าขัดใจพอสมควร กับอีกอย่างนั่นก็คือความน่าดึงดูดในการสำรวจมันมีน้อยมาก ช่วงแรกๆเราอาจจะสนุกแหละ ได้ออกไปผจญภัย ได้ค้นสถานที่ต่างๆ ได้เจอไอเทม เจอแหวน เจอชุดเกราะ เจออาวุธ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะรู้ว่าส่วนใหญ่การออกสำรวจ แม่งจะให้แต่แหวนมา น้อยครั้งแบบน้อยจริงๆอะที่มันจะให้อย่างอื่นนอกจากแหวน ซึ่งแหวนเนี่ยตัวละครเรามันใส่ได้แค่4วง แต่ว่าทั้งเกมเนี่ยผมเก็บมาประมาณ60กว่าวงได้ คือแต่ละอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียเป็นของตัวเองแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอแหวนที่เราถูกใจแล้ว แหวนอย่างอื่นมันก็แทบไม่จำเป็นเลยทำให้ความน่าดึงดูดในการออกสำรวจมันค่อยๆหายไป และไม่ใช่แค่นั้น บางทีเกมมันก็กวนตีนคนเล่นชิบหาย อุตส่าห์มีเส้นทางประมาณ 3-4 ทางได้ ซึ่งผมก็เป็นคนที่คลั่งการสำรวจไง อยากจะไปให้ทั่วทุกที่ ก็เดินไปที่แรกโอเค เจอแหวน ที่2ที่3ที่4 ไอสัตว์ว่างเปล่า ให้กูเดินทำไมเนี่ย ต่อมาคือเรื่องของ quest เสริมภายในเกม คือถ้าคุณเคยผ่านเกมแนว Souls มาเยอะ quest เสริมในเกมเนี้ยมันก็ไม่ต่างกัน คือเราจำเป็นต้องเดินสำรวจถึงจะเจอ และถึงแม้จะรับ quest มาแล้ว ตัวเกมก็ไม่ได้บอกอยู่ดีว่า quest นี้เราจะต้องทำอะไรกันแน่ ผู้เล่นต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์เอาเองล้วนๆ ซึ่งข้อดีของมันก็จะอยู่ตรงที่ว่าเนื้อเรื่องของบาง quest เนี่ยทำออกมาได้โอเคเลย quest ไม่ยากจนเกินไป และของตอบแทนมันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าพอคุณผ่านกลางเกมไปได้เนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกว่า quest เสริมมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่ละ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการออกสำรวจเลย ก็คือ quest เสริมไม่จะให้มาแต่แหวน น้อยมากที่มันจะให้อย่างอื่นนอกจากนี้ ถ้าไม่ช่วงหลังๆผมไม่สนใจแล้ว quest เสริมอันไหนทำได้ก็ทำ อันไหนทำไม่ได้ก็ช่างแม่ง และเรื่องสุดท้ายมาพูดถึงข้อเสียเพิ่มเติมที่ผมเจอภายในเกมนี้กัน อย่างแรกคือการกระโดด ในเกม Remnant 2 เขาได้เพิ่มสิ่งที่เรียกว่าการกระโดดเข้ามา ที่เราจะได้ใช้ในการปีนป่ายกระโดดไปนู่นไปนี่ แต่ว่าในระหว่างเล่นน่ะผมจะคิดอยู่ตลอดเลยว่าไอ้ระบบเนี้ยมันไม่จำเป็นป่ะวะ เพราะในหลายครั้งมันทำให้เกิดปัญหาที่ตามมา เช่นบางสถานที่เนี่ยมองยังไงก็เป็นที่โล่งกว้าง แต่เดินไปสักพักเอ้าเชี่ยตกหลุมตาย ไอสัตว์ต้องกระโดดนี่หว่า หรือว่าบางทีเรากดกระโดดแล้วตัวละครแม่งโดดเลยไปไหนก็ไม่รู้ คือแบบเชี่ยอะไรเนี่ยกูว่ากูเป๊ะนะทำไมมันเลยวะ คือผมเข้าใจแหละว่าเกมมันอาจจะมีระบบเฉพาะตัว แต่ว่ามึงไม่ต้องทำระบบนี้มาก็ได้ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเถอะ ข้อเสียอย่างต่อมาคือเรื่องของ skill point ที่มันสะสมได้น้อยเกินไป ในภาคแรกผมไม่รู้นะว่ามันมี limit เท่าไหร่ แต่ในภาคเนี้ย skill point จะเก็บได้แค่ 85 ซึ่ง status หรือว่า skill ติดตัวที่เรามีทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 10 กว่าอย่าง และแต่ละอย่างถ้าคุณจะอัพให้เต็ม คุณจะต้องใช้ skill point 10 หน่วย เท่ากับว่าทั้งเกมคุณจะสามารถอัพ skill ติดตัวให้เต็มได้แค่ 8 อย่างเท่านั้น หรือตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 40-50% ของ skill ติดตัวทั้งหมดที่เรามี ซึ่งผมก็โคตรไม่โอเคในส่วนเนี้ย แค่ออกสำรวจแล้วเจอแต่แหวนก็ว่าเชี่ยแล้ว เจอ moment ซ้ำๆก็เชี่ยแล้ว เดินไป 3-4 ทางเจอแต่ทางตันหรือไม่ก็ทางโล่งๆก็เชี่ยแล้ว แต่เจอ skill point แล้วดันไม่สามารถอัพตัวละครได้ อันนี้คือเชี่ยกว่า คือบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เล่นรอบเดียวจบ คุณจะไม่มีปัญหาในส่วนนี้ เพราะการเล่นรอบเดียว คุณไม่สามารถหา skill point ให้ถึง 85 ได้ แต่ถ้าเกิดเล่นซ้ำไปมากๆ ยังไงคุณก็ได้แน่นอน และคือแม่งโคตรย้อนแย้ง ตัวเกมนั้นพยายามจะให้คุณกลับมาเล่นซ้ำ แต่การวนกลับมาเล่นซ้ำความน่าดึงดูดแม่งหายลงไปเยอะเลยอะจากตอนแรกกด New Game สนุกมาก ตื่นเต้นเร้าใจสุดๆพอเล่นรอบ 2 ก็ยังคงสนุกถึงจะมีความซ้ำซากเข้ามาปะปนอยู่บ้าง แต่ก็ยังสนุกยังตื่นเต้น พอเล่นรอบ 3 รอบ 4 เนี่ย status ที่เราเพิ่มได้สุดแล้ว level class เต็มแล้ว ปืนที่เราต้องการใช้อัปเกรดครบแล้ว สิ่งที่เราเจอในระหว่างทางก็เริ่มซ้ำซากแล้ว ความสนุกของการกลับมาเล่นรอบนี้แม่งหายคือมันทำให้ผมสงสัยเลยอะว่ายูทูบเบอร์ที่บอกว่าตัวเองเล่นไป200ชั่วโมงเขาทนเล่นไปได้ยังไงอะมันไม่น่าเบื่อจริงเหรอใครที่เล่นเกมนี้ไปเกิน100ชั่วโมงบอกผมหน่อยว่าทำไมเกมมันถึงยังสนุกอยู่ เพราะสำหรับผมเนี่ยแค่เล่นเกิน2รอบความสนุกที่ผมมีต่อมันก็หายไปเกลี้ยงแล้ว และในสุดท้ายความกระตุกที่เกิดขึ้นแบบงงๆ เช่นเวลากดเก็บของอยู่ดีๆเกมมันก็จะกระตุกแบบกึกกึกกึกของมีกี่ชิ้นความกระตุกก็เท่ากัน ถ้ามี10ชิ้นมึงก็กระตุกไปเลย10รอบ และไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ ในส่วนนี้ผมกับเพื่อนเป็นเหมือนกัน หรือไม่มันก็กระตุกจากการใช้ปืนที่รัวเกินไป เช่น SMG กับปืนเลเซอร์ คือใช้ปืนอื่นยิงได้ตามปกติ แต่พอใช้ปืนที่แม่งยิงรัวๆเนี่ย มันจะกระตุกเท่ากับความเร็วของการยิงเลยอะยิ่งรัวความกระตุกก็ยิ่งถี่ คือมันเกิดจากคอมผมหรือว่าเป็นที่เกมกันแน่วะ โดยรวมแล้ว Remnant 2 ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี ด้วยเนื้อเรื่องที่มีความลึกลับ การต่อสู้ที่สนุก ศัตรูที่ท้าทาย และฉากที่สวยงาม ถือว่าเป็นเกมที่เหมาะสำหรับใครที่ชื่นชอบ Remnant ภาคแรกอยู่แล้ว หรือไม่ก็ชื่นชอบเกม Souls หรือไม่ก็แค่อยากจะหาเกมสักเกมมาเล่นกับเพื่อน เกมเนี้ยตอบโจทย์แน่นอน 7.5 เต็ม 10 ครับผม ตอนแรกก็ว่าจะให้คะแนนมันเยอะกว่านี้ แต่ว่าปัญหาของมันดันทำให้ผมขัดใจพอสมควร ทั้งที่เกมอุตส่าห์อัปเกรดระบบหลายๆอย่างให้มันดีขึ้น แต่ว่าระบบที่มันดีอยู่แล้วเสือกตัดทิ้ง และของที่เขาอุตส่าห์อัปเกรดแล้วก็เป็นตัวชูโรง อย่างการวนกลับมาเล่นซ้ำแล้วเจอเหตุการณ์ใหม่ๆ มันก็ดันไปไม่ค่อยสุด แถมความน่าดึงดูดในการวนกลับมาเล่นซ้ำมันก็ไม่ค่อยจะมี อย่างมากสุดก็ซ้ำได้แค่ประมาณ2รอบอะสำหรับผม มากกว่านี้คือกูหลับดีกว่า ผมก็เลยขอให้คะแนนมันประมาณนี้ก็แล้วกัน ซึ่งก็อย่างที่บอกนะ มันไม่ใช่เกมที่แย่ ควรค่าแก่การลองหามาเล่น ถึงผมจะให้คะแนนมันเท่ากับ Remnant ภาคแรก แต่ว่าระบบโดยรวมอะมันสนุกกว่าภาคแรกเยอะ ติดตรงที่ผมดันฝืน พยายามเล่นเก็บอะไรหลาย ๆ อย่างที่ปกติผมไม่ค่อยทำ มันจึงทำให้ผมรู้สึกไม่ชอบและเบื่อโคตรๆแค่ผมและคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาด พูดขัดใจ หรือว่าพูดงงตอนไหน ก็ขออภัยไว้ด้วย ย้ำว่าทั้งหมดที่ผมพูดไป เป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวสำหรับคุณที่เล่นเกมนี้จบไปแล้ว รู้สึกยังไง ก็ลองมาเม้นคุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
感じたままに描く自分で選んだその色で眠い雪まとう朝に訪れた青い世界。好きなものを好きだという怖くて仕方ないけど。